หุ้นเฮฮามาแล้วจ้า อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นเฮฮาประจำวันนี้ครับ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ กับตลาดหุ้นไทยที่สุดเกรียนเลยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยนะฮะก็ถือว่ามีทั้งตบมีทั้งดันครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญครับ เรากำลังลุ้นกันครับว่ามันจะหลุดเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆ หรือเปล่านะฮะไล่เรียงกันไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยร้อยวันนะฮะร้อยวันนี้ก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า จุดนะครับคุณผู้ชมครับ หรือว่าจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวัน สองร้อย วันก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด จุดครับคุณผู้ชมครับต้องติดตามมันต่อไปนะฮะว่าสรุปว่ามันจะเลือกทางไหนมันมาถึงทางนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับ แต่ยังดีนะฮะที่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยปิดเที่ยงไปนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ จุดครับเพิ่มขึ้น สี่จุดสี่สอง จุดนะฮะหรือว่า ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับเรียกได้ว่าเล่นกันในกรอบแบบนี้แหละฮะ โอ้แล้วอย่างนี้จะเอายังไงดีเนี่ยกับตลาดหุ้นที่มันดูเกรียนเกรียนเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ เออ
เฮ้ยเอาตังมาเอาตังมา
เดี๋ยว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 
เอาตังมา
น้องน้องอะไร
อย่าเสียงดัง
เดี๋ยวน้อง
เอาตังมาให้หมด
น้องน้องน้องทางนี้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 
ฮะ อ่าพี่เหรอเอา
ทางนี้
พี่พี่อยู่นี่เหรอแล้วนี่มันตัวอะไร
แกสายตาสั้นไอ้นั่นมันตัวฉากของฉัน
เดี๋ยว
และแกนี่คือใครเนี่ย
ขอปรับหน้าก่อนโอ
เออโอ้โหนี่
้
หน้าแกนี่ทุเรศมากเลย
สวัสดีครับพี่ครับ
นี่แกเป็นเป็นเด็กอะไรแกแกเป็นเด็กเกรียนเหรอเนี่ย
สวัสดีครับ ชาเด็กเกียนครับ สะเดอกคอสักสองร้อยครับพี่
สะเดาะเคราะห์เหรออ๋อมีซองทำบุญเปล่า
ไม่ไม่มีครับช่วงนี้ไม่มีตังค์นะหุ้นลงหมดเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือวิธีการบอกให้สะเดาะเคราะห์เนี่ย
สะเดอกคอสักสองร้อยพี่
เอามีดจี้ฉันอย่างนี้เนี่ยนะ
สองร้อยพี่มีไหม
โอ้ยคุณผู้ชมบ้าไม่แน่
อะไรอะไรมันก็ไม่ดีคุณผู้ชม
ยังไงอ่ะ
ตอนนี้อะไรอะไรมันก็แย่
อ่ะ
นักลงทุนก็กลับมากังวลเฟดก็แย่
อ่ะ อ่ะถูก
เออขอเก็บมีดกัน
นิสัยแกนิสัยแกก็แย่
อ้า บาดมือ
ยังเล่นนะเออนั่นแหละเดี๋ยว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 น้อง
อืม ครับ
อะไรเนี่ยมาเกรียนอะไรแถวนี้เนี่ย
อะไรอะไรมันก็เกลียนอะไรอะไรมันก็แย่
จริงเหรอ
นักลงทุน
อ่ะ
ก็แย่
เฮ้ยไปว่านักลงทุนเขาได้ไง
อ้าวเฟดก็นั่งทำอย่างนี้ได้ไงกังวล คิว อี กันทั่วโลก
อ่านะฮะก็คือเรื่องราวก็คือว่าเฟดนะครับก่อนหน้านั้นบอกกันว่าเอ้ยจะต่อ คิว อี แต่ล่าสุดครับประธานสาขาต่างๆก็ออกมาบอกเลยฮะว่า เป็นอะไรน้อง เป็นอะไรประธานเออเกลียด
เกลียน
แกไม่เกลียดฉันจะเกลียดแกแล้วนะฮะประธานเฟดสาขาต่างๆครับเขาก็ออกมาบอกว่าอ้าวมันไม่ลด คิว อี ได้ไงมันต้องลดในอนาคตในอนาคตว่ากันไปครับคุณผู้ชมครับจนล่าสุดรู้ไหมว่าคุณ เบนเบอร์นันเก้มันมีข่าวว่าคุณเบนเบอร์นันเก้ไปทำตัวเกรียนครับคุณผู้ชมครับเออมันมีข่าวว่าไปเมาล่งเมาเหล้าไม่รู้จริงหรือเปล่า
อืม เวิร์ดเวิร์ดเวิร์ด
อะไรจะไม่รู้จริงหรือเปล่านะมันเป็นตามกระแสสังคมที่เขาโพสต์ออนไลน์กันมานะเอาเอาเอาเมากันมาเลยฮะ
อ้าวอ้าว
มีข่าวบอกว่าเมาเหล้าแล้วก็บอกว่าอะไรรู้เปล่าไปบอกในผับแล้วครับคุณผู้ชมครับว่าค่าเงินดอลลาร์มันไม่มีค่ามันไม่มีอะไรเศรษฐกิจอเมริกามันไม่ดี
อ้าว อ้าว
ว่ากันอย่างนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับแต่ผมเชื่อเหอะว่าแกคงไม่ทำอย่างนี้หรอกเอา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 พอแล้วเดี๋ยวก็เมาตายหรอกคุณเป็นมันเก้
เกียน
เกลียน
เกียนตัวพ่อ
อ่าแล้วแกล่ะ
เกียนตัวลูก
ลูก
เจ้าหน้าที่ระดับสูงขนาดเฟดก็ยังเห็นต่างกับลุงแกเลย
เออยังไง
ไอ้ประเด็นชะลอหัน คิว อง คิว อี เนี่ย
อ่ะ
สิ่งที่ผมอยากจะบอกพี่ๆทั้งหลายเนี่ย
อ่ะว่า
จับตาดูการประชุมต้นเดือนตุลานี่ดีๆอย่ามาเกี้ยน ดูตัวอย่างพี่โอบามา
ยังไงฮะ
วันนี้ล่าสุดนี่วางแผนประชุมกับผู้นำรัฐสภาเพื่อผ่าทางตันเพดานหนี้
เออ เออ
เออพี่รู้ไหมวันนี้ประชุมร่วมกับผู้นำสภาแก้ปัญหาทางตันเรื่องงบประมาณอาจจะต้องตัดงบประมาณบางส่วนออกไป
คือมันเป็นเรื่องราวอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเดือนตุลาคมนี้เนี่ยสหรัฐเขาจะ เพดานหนี้เขาจะชนอีกรอบหนึ่ง <laughs> เกลียดมันจริงๆนะฮะ สิบหกจุดเจ็ด ล้านล้านเหรียญนะครับคุณผู้ชมครับและทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าคุณโอบามาเขาต้องหาทางออกและเขาก็สภามันอาจจะขัดขวางเพราะสภาเต็มไปด้วยรีพับลิกันคุณโอบามาเขาอยู่เดโมแครตเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องจัดการในตอนนี้เรียกสภาคุยแล้วเหรอฮะ
ผมยาวเชียว อืม เรียกคุยแล้วครับ
สภาอะไรฮะ
ฮะ
เรียกสภาอะไรคุยฮะ
สภาอบตจังหวัดครับ
<laughs> แล้วแล้วจะตอบได้ไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิ
เออนั่นแหละก็ยังดีนะคุณผู้ชมสภาอบตจังหวัดของที่นู่นยังดีกว่าสภาผู้แทนราษฎร
เอ้ย เอ้ยพอพอพอพี่ พี่จะลากผมเข้าคุกอย่างเดียวเลยผมอุตส่าห์เกรียนแล้ว
<laughs> เอาล่ะ
ไปดูจีนนิดนึงพี่
ยังไงฮะ
อัตราดอกเบี้ยอินเตอร์แบงก์จีนตอนนี้อ่อนตัวลงหลังจากที่แบงก์ชาติจีนเนี่ย
เออ
อัดฉีดสภาพคล่องเข้าไป
เออ
อ่อนตัวแตะระดับต่ำสุดในรอบหนึ่งเดือนแล้วนะพี่เอ๋ย
เฮ้ยนี่นี่นี่จีนอัดฉีดสภาพคล่องเหรอ
นี่คืออย่างนี้หลังธนาคารอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบเพื่ออะไรรู้ไหมพี่
อ่ะ
ตอบสนองความเอ้ย
เกียน โทษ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 
ตอบสนองความต้องการ
ติดแก เออ
เรื่องเงินสดคือมันจะใกล้วันชาติจีนแล้วไงวันที่หนึ่งตุลาไงก็เลยอัดฉีดสภาพคล่องเข้าไป
อ๋อ อ๋อใกล้วันชาติจีนวันชาติอยู่หนึ่งตุลา
ชาติจีนพี่
ใช่ ครับ
ชาติพี่อ่ะ
ถูกครับถูกครับ
เออ นั่นแหละครับ
หนึ่งตุลาเพราะฉะนั้น
หนึ่งตุลา
เขาก็เลยต้องอัดฉีดเงินเข้าไป
อัดฉีดเข้าไปเออ
อ๋อเผื่อคนจะจ่ายไซสอย
อ่อนกันปวกเปียกเลยตอนนี้ค่าเงิน
อ๋อเหรอ เอาเหรอเอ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 อ
อืม นั่นแหละ
เอาจริงเหรอมันเป็นอย่างนั้นเหรอเนี่ย
เป็นผลเป็นผล
เอาเหรอเออ
ทำให้อีกประเทศหนึ่งก็เดือดร้อนเหมือนกันวันนี้
ประเทศอะไรฮะประเทศอะไร
หุ้นเอเชียร่วงเพราะอะไรรู้ไหมพี่
โอ้โหใช่ใช่
หุ้นกลุ่มส่งออกของญี่ปุ่นเนี่ย
นี่คิว เป็นไง
ร่วงหนักที่สุดหลังจากค่าเงินเยนมันแข็งค่าขึ้นไง
อ่า
ดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยอ่อนตัวไป ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อบ่ายโมงกว่า
ครับผม อ่า เอ็ม เอส ซี ไอ ยกเว้นเอเชียยกเว้นเจแปนนะก็คือดัชนีที่เกี่ยวข้องกับเอเชียครับคุณผู้ชมครับเออที่เขาเอาไปคำนวณกันนะ
ทุก ทุก ส่วนพี่ไทย
ยังไง
เกียนไม่เลิก
ทำไมมีอะไร
วันนี้วันนี้
เรื่องอะไรฮะ
รมวอุตสาหกรรม
อ่า
สั่งจับตาเลยนะ
เออ
เป็นห่วงสามนิคมอุตสาหกรรมอยุธยาตอนนี้
เฮ้ย
หวั่นน้ำท่วมซ้ำรอยปีห้าสี่
เฮ้ยเรื่องราวน้ำท่วมมันกลับมาอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ
สห รัตนนครอันนี้เขาเพ่งเล็งเลยเขื่อนยังสร้างไม่เสร็จกลัวจะท่วมอีกรอบหนึ่ง
อ่า แล้วสหรัตนนครคือเขาต้องบอกครับคุณผู้ชมครับว่านิคมแห่งนี้เนี่ยเขาเขาเป็นหนี้เยอะแล้วทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่า
โอ้ ยพอพอพอพี่พอ
ไม่ใช่เราจะบอกงี้ว่าเขาไม่สามารถที่จะมีอะไรป้องกันที่มันดีขึ้นมาส่วนนิคมอื่นเขาพยายามทำเรื่องราวของการป้องกันไว้แล้วครับคุณผู้ชมครับแล้วมันจะท่วมไหมเนี่ยเฮ้ยน้องรู้ว่าเนี่ย
อืมอืม นั่น ไม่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 พี่กรมชลเขาบอกมาแล้วอธิบดีกรมชลบอกว่าคนกรุงอย่ากลัวเรื่องน้ำท่วม
อ่า กรมชลบุรีเหรอ
ฮะกรมชลประทานสิพี่เอ้ย
เอาละ
เขาบอกอย่ากลัวเรื่องน้ำท่วมตอนนี้ให้บอกว่ายันเนี่ยรับเจ้าพระยาเนี่ยรับอยู่เอาไหว
อ่า อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเอาไหวนะ
เออ เอาเอาน้ำเจ้าพระยาเนี่ยเอาไหว
เจ้าพระยาเนี่ยนะ
เขาบอกว่ารับได้ในขณะที่ด็อกเตอร์ลอยนรู้จักด็อกเตอร์ลอยนไหม
อ่ารู้จักรู้จัก
แกบอก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้านี้นะล่องมรสุมที่มันพัดผ่านเนี่ยจะทำให้เกิดฝนคนกรุงเตรียมว่ายน้ำได้แล้ว
มาอีกแล้ว เดี๋ยว จริงดิ
ท่อมันตันไง
จริงดิ
ส่วนที่น่าวิตกสุดคนนี้ออกมาพูดทีไรเป็นที่จับตา
ใครฮะ
เฮียปอดประสบสุรัตสวดี
เฮียปอดประสบสุรสวัสดีว่าไงฮะ
เฮียปอดเนี่ยแกแหกมากๆเลยตอนนี้
เติมลอลิงให้เขาหน่อยได้ไหม
อ่ะ
แกภาษาแกเนี่ยเกรียนมากเลย
เฮียปอดเออ
ปลอดเออเออปลอดประสบ
แกแหกเลยแกบอกว่าตอนนี้เชื่อว่าน้ำที่มันรุนแรงเนี่ยไหลอยู่ตอนเนี้ยจะรุนแรงน้อยกว่าปีห้าสี่ถึงสามเท่า
อ๋อเหรอเพราะฉะนั้นแกพูดคำว่า
เอาอยู่
เฮ้ยเก็บข้าวของไว้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยกระสอบทรายอยู่ไหน
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเนี่ย หยุดหยุดเกียนหยุดเกียนหยุดหยุด
เฮ้ย คำนี้ผมไม่ชอบเลยทีเดียว
บอกได้คำเดียวเอาอยู่กระสอบทรายอยู่ไหน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาดิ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 
ไม่ต้องตกใจ
ใจเย็นใจเย็น
เจ๊จะไม่ต้องตกใจ
ผมขอบอกจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงว่าเฮ้ยมันรุนแรงขนาดไหนมันไม่รุนแรงจริงๆครับ
อืม ไม่รุนแรง
แต่คำว่าเอาอยู่ครับมันเฉิดในปีห้าสี่ไงแล้วมันกลัวแล้วมันกลัวเท่านั้นเองเออ
ฟังแล้วมาสะเทือน อืมแค่หวาดหวาดหวั่นอยู่ในใจ
นั่นแหละ เออแต่คุณผู้ชมก็ติดตามดูด้วยนะเขาบอกว่าเรื่องราวของน้ำท่วมก็เป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูเหมือนกันนะครับอ่า
ถูกต้อง ในขณะที่ถ่านหินพี่น้องจับตาดูถ่านหินไว้ดีๆมูดดี้วันนี้เขาออกมาเตือน
ยังไง ถ่านหินเกิดอะไรขึ้นเห็นมุดดี้ มูดดี้ที่เป็นบริษัทจัดอันดับเครดิตความน่าเชื่อถือเนี่ยนะ
ถูกต้อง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 
เหรอ
ตอนนี้เขาเตือนผู้ผลิตถ่านหินในเอเชียแปซิฟิกเลยเสี่ยงเรื่องการเงินมันตึงตัวถึงปีห้าเจ็ด คืองี้
อืม
อุปทานมันล้นตลาดไงพี่
อ่ะ
ราคามันก็เลยตกต่ำนี่คาดว่าในอีก
อ๋อ
สิบสองถึงสิบแปด เดือนข้างหน้านี้นะทำให้ผู้ผลิตเนี่ยมีสภาพคล่องต่ำไงเสี่ยงผิดนัดชำระไง
อุ้ย อุ้ย
หนี้เพิ่มไง
อุ้ย
ซบเซาไปถึงปีห้าเจ็ดเลยพี่ระวังเรื่อง
อุ้ยคุณผู้ชม อ่าอันนี้อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเชื่อหูไว้หูนะฮะแล้วก็ต้องดูกันครับว่าเอ๊ะตกลงว่าหุ้นถ่านหินกลับมาหรือเปล่าหรือว่าจุดต่ำสุดหรือเปล่าหรือว่ามูดดี้พูดแปลกๆอะไรเราก็ต้องดูกันต่อไปนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นภาพแบบนี้มันก็ไม่ดีซะเลยสำหรับตลาดถ่านหินนะฮะ
มุดดิ อืม อืม อืม
แกเป็นอะไรทำไมแกต้องแห่ตลอดเวลา
พูดถึงเรื่องแบล็คเบอร์รี่ตกตกนี้ต้องแบล็คเบอร์รี่
ครับ อ้าว
ล่าสุดตอนนี้ประกาศขายกิจการแล้วพี่เอ้ย
แบล็คเบอร์รี่ที่เป็นโทรศัพท์เนี่ยนะ
โทรศัพท์นี่แหละ
เออ
สี่จุดเจ็ด พันล้านเหรียญสหรัฐ
โอ้
ประสบปัญหาแล้วตอนนี้
เหรอ
อยากจะขายกิจการเต็มแก่แล้ว
อุ้ยตายแล้วครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้แบล็คเบอร์รี่ก็ไม่มีแล้วดิคือคือไม่ไม่มันยังมีอยู่แต่ว่าผู้บริหารริมเนี่ย
เออ ถูกต้อง
คงคงคงจะต้องปรับเปลี่ยนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งครับ
ตอนนี้ย้ายไปอยู่ริมๆแล้วตอนนี้
ใช่เนี่ยก็ต้องดูครับคุณผู้ชมครับสมาร์ทโฟนศึกเนี้ยมันเหนือจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นซัมซุง
แย่ อ้าวเหนืออะไรบอกอยู่ริม
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงซัมซุงขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับแล้วก็
อ๋อ
Apple สู้กันอยู่นะฮะแล้วทีนี้เนี่ยโนเกียก็เอานะครับคุณผู้ชมครับหลังจากบิลเกตเข้ามาครับ
น่า น่า
เนี่ยแบล็คเบอร์รี่ก็เลยต้องเป็นแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นอุทาหรณ์นะครับสำหรับคนที่เล่นหุ้นที่เป็นตามกระแสแล้วเร็วๆแบบนี้ก็ต้องออกให้เป็นด้วยนะครับ
ใช่
แกจะแห่ทำไมเนี่ย
สุดท้าย
ครับ
พี่ฟังข่าวแย่ๆมาหมดแล้ว
อ่ะ
วันนี้ผมมีข่าวดี
มี
บ้านสีส้มพี่รู้จักไหม
บ้านสีส้มอะไรอ่ะ
คนอยากมีบ้านต้องคิดถึงทอส
ทอโอ้ยธนาคารอาคารสงเคราะห์
เอ อ วันนี้เขามีข่าวดีมาบอกเขาบอกว่าอยากมีบ้าน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทอสจัดไปมีแคมเปญใหม่
มีอะไรฮะ
หกสิบปีมีบ้านมีสุข
เอา
เออที่อยู่ช่องสามมาพี่
ไม่ใช่อันนั้นมีสุขแจ้งมีสุขเดี๋ยวเขาจะแต่งงานแล้วคนละอย่างกัน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นะฮะเอา
นั่นแหละเขาบอก ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี
อ่ะ
ฮห้าถึงฮหก
จะเหนื่อยทำไมล่ะ
อ้าว
นี่นี่
ฮห้าฮหกพี่
เฮ้ยตกลงว่าไอตัว บ้านจะมีการลดราคาหรือมีการอะไรยังไงไหมเนี่ยมีมีมีโปรโมชั่นอยากมี
อืม พี่อยากมีบ้านไหม พี่อยากมีบ้านพี่ฟังโปรโมชั่นผม
อ่า
สินเชื่อหกสิบปี วงเงิน หกพัน ล้าน
เฮ้ย
ดอกเบี้ยหกสิบสตางค์ต่อปี
โอ้ ยนี่ทอสจัดให้เลยเนี่ย
เอ อ ไม่พี่สิบเดือน แค่สิบเดือนหกสิบตังค์
ไอ้หกสิบตังค์หกสิบเดือนนะ
แค่สิบเดือน
แต่ก็ยังดีอ่ะก็ยังดีก็ยังดีอ่ะ
สำหรับใครกลัวน้ำท่วม
อ่ะยังไงฮะ
เออสินเชื่อปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน
เออ
วงเงินหมื่นล้านหมื่นล้านพี่น้อง
โอ้ยนี่รัฐอ่าอันนี้รัฐบาลเขามาช่วยด้วยไงคุณผู้ชมเป็นโครงการรัฐบาลอ่ะ
เอ อ ดอก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในปีที่หนึ่งกับปีที่สอง
โอ้โห
ปีที่สามดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์
เออเออเออ
ปีที่สี่ขึ้นไป เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ เอ็ม อาร์ อาร์ อยู่ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเอาก็อยู่ประมาณสักห้ากว่าจิ๊ดๆห้ากว่าเออ
วงเงินวงเงิน
เออเออ
กู้ได้ไม่เกินคนละ สามแสน บาท
โอ้ย
ผ่อนสบายสบาย
เออ
แสนละ หนึ่งพัน บาท
อุ้ยผ่อนเดือนละพันเองเหรอ
ถึงสิบปีพี่น้อง
เออ
เออสอบถามธอสเลย
อ่านะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เขาก็จัดมาบอกไว้ครับเผื่อคุณผู้ชมจะได้รู้จะได้เห็นภาพแล้วก็จะได้แบบมันเป็นประโยชน์อ่ะเออนะฮะ
เออ ถูกต้องถูกต้อง สำหรับพวกรวย
ทำไมอ่ะ
เงินล้นเยอะแยะไม่รู้จะไปทำอะไรเอาไปฝากธอส
อ่า อ่า
ออมทรัพย์พิเศษ สองเปอร์เซ็นต์ บวกให้อีก สองจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์
เออนะครับ
เอ อ
บวกโอ้ยบวก สองจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะ
เยอะไหมเยอะไหม
เยอะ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 
เออแต่แต่พี่ได้แค่สี่เดือนนะ สี่เดือนพี่ฝากได้แค่สี่เดือน
อีที่บวก สองจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ่ะ
นี่เท่าไหร่สี่เดือนเองเหรอ
สี่เดือนผมผมกลัวรวยไงเออสี่เดือนพอ
เอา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 ก็ยังดีก็ยังดี
ดอกเบี้ยเกิน สองหมื่น ไม่ต้องเสียภาษีคุณผู้ชม
อ่านะฮะ
นอกจากนี้
เอายังมีอีกเหรอเนี่ย
ลุ้นรับทอง
เอ
เออ
อรับทองครับคุณผู้ชมครับ
เออถ้าพันสามหลุดตัวใครตัวมันพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมายถึงทองคำหรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่เส้นกราฟเท่านั้นเอง
เฮ้ยเอาจริงๆจริงๆลุ้น
มีแนวรับแนวต้าน
ลุ้นรับทองจริงๆ
อ่านะฮะ
เออลุ้นรับทอง
ไอไอพันสามก็จริงๆนะคุณผู้ชมนะเออแนวรับจริงๆอ่า
อันนี้โปรโมชั่นทิ้งท้ายก่อนผมจะไปเกียนที่อื่น ใครอยากได้บ้านมือสองต้องไปดูหกร้อยหกสิบหกรายการบ้านมือสองแถมสัมภเวสีทุกหลัง
เดี๋ยว
ฮะ
มือสองอย่างเดียวได้ไหมเขาไม่เอา
อ๋อ ไม่แถมไม่แถม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันจะมีเฉพาะบางหลังเท่านั้นแล้วแต่ดวง
ไม่เอา
เออตามแคมเปญพี่น้องอย่าลืมไปดู
จะบ้าเหรอ โอเค
นะไปละไปก่อนผมต้องไปเกียนที่อื่นละสวัสดีครั
โชคดีสวัสดีครับ
บ
โอ้เด็กเกียร์ด้วย เฮ้ยยังไม่ได้ถามเลยว่าทำไมมันต้องใส่หมวกมันต้องมีพวกสะพายโป้งสะพายเป้นะคุณผู้ชมนะอ้าวมาดูกันนิดนึงนะครับว่าแล้วตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะเอาอย่างไรนะฮะแต่ก่อนไปดูตรงนั้นมาดูกันก่อนครับว่าบล.โกลเบกให้หุ้นไหนอย่างไรบ้างนะครับบล.โกลเบกบอกว่าวันนี้หุ้นเด่นคือ เค ที บี ครับ เค ที บี เขาให้เป้าหมายไว้ถึง สามสิบสองบาทแปดสิบสตางค์เลยนะคุณผู้ชมนะเขาบอกว่าจะได้ประโยชน์จากโครงการภาครัฐนะครับเอาว่ากันไปครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ การเร่งเบิกจ่ายงบประมาณเขาบอกว่าจะเป็นผลดีนะเขาบอกว่าฝ่ายวิจัยของโกเบกคาดกำไรสุทธิไตรมาสสาม เก้าพันสามร้อย ล้านนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ กำไรสุทธิทั้งปีจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน ล้านนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ เค ที บี มีเรื่องดีอย่างหนึ่งคือเป็นหุ้นที่มีอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลสูงนะครับ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แหละนะฮะเอาล่ะส่วนตลาดหุ้นว่ากันอย่างไรคุณผู้ชมแนวรับวางกันไปเลยนะฮะก็คือหนึ่งสี่สองแปดเส้นสองร้อยวันหนึ่งสี่สามห้าเส้นสิบวันนะครับแล้วก็มาดูกันนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะกลับไปยืนเหนือ หนึ่งพัน สี่ร้อยหกสิบ ได้หรือเปล่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ได้หรือเปล่านะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยเขาบอกว่าก็มันก็มันผันผวนมันเกรียนนะครับคุณผู้ชมครับเออจริงๆข่าวดีตรงไหนเนี่ย เกรียนอย่างนี้เลยอ่ะ ไอ้ทำไมต้องมีอะไร
เฮ้ย อะไรเนี่ย
โอ้เกรียนตัวพ่อเลยพี่เต๋า ลากันไปก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
เอาใครจะเอา
ไม่